ข้าชื่อ Shikanoin Heizou เป็นนักสืบที่ไขคดีได้มากและรวดเร็วที่สุดในสำนักเทนเลียว สืบสวนเรื่องชู้สาวตามหาสัตว์เลี้ยง คดีที่สำนักงานนักสืบได้รับส่วนใหญ่ก็มีแต่คดีประเภทนี้แหละ เธอคงเข้าใจสินะ งานจำพวกต่อยตีเป็นเบ๊หรือตามหาของอะไรทำนองนั้นฉันไม่ทำ เป็นนักสืบเนี่ยก็ต้องใช้กำลังสมองทำลายล้างแผนของพวกอาชญากรสิ เอาเบาะแสมาร้อยเรียงกัน จากนั้นก็ค่อยๆสืบหาผู้ร้ายตัวจริงทีละก้าว จนกว่าจะได้ต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายด้วยมือของตัวเอง จริงๆเลย ทำไมถึงชอบมีแต่คนใช้ความรุนแรงในตอนท้ายทุกทีเลยนะ ทำอย่างกับว่ามันจะได้ผลอย่างนั้นแหละ เย้ เฮ้ เจอนี่หน่อย สารภาพมาซะ เฮ้อ เย้ ฝนที่เพิ่งตกไปน่ะอย่าเพิ่งพัดพาเบาะแสให้หายไปเลยนะ Genshin Impact